สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับมื้อนี้ก็ เดินทางมานะครับ ตามพ่อสนองงวดที่แล้วนะครับ เข้าอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเข้าตัวกลับเนาะพ่อสนองให้15แต่ว่าก็ถือว่าเข้าเพราะว่าตัวเลขของพ่อสนองที่คัดมาให้บ่ได้หลายตัวเนาะมื้อนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทีมงานมาตามกันเยอะเลยครับเพราะว่าเลขพ่อสนองนี่เข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วเนาะไปเว้นอยู่งวดหนึ่งแล้วก็ติดต่อกันมานี่สองงวดแล้วเดี๋ยวงวดนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ทีมงานมาถึงแล้วต้องหันพ่อสนองบ่อยู่เนาะนี่ให้หลานหน่อยเพิ่นไปตาม ตอนนี้พ่อสนองกำลัง นั่งคำนวณให้นี่ พ่อสนองเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเดี๋ยว เราคำนวณอยู่ข้างไหนเดี๋ยวจังใด สิเข้าไปหาเราครับ เดี๋ยวค่อยไปทักทายเราอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ครับ มาถึงมานั่งคำนวณให้เลย อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเลยนะครับ ตอนสัมภาษณ์พ่อสนองนะครับ ว่างวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เนาะจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับ อ่ะตัดภาพไปเลยนะครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีพ่อสนอง
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อสนองนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตามให้แล้วนะครับ FC ที่ติดตามพ่อสนอง งวดที่แล้วเขา อีกคือเก่า
เป็นสูตรนั่นแหละเขา
เข้าตามสูตร
ครับเพราะมันมีสูตรสี่ห้าสูตรไว้มันรวมกันมันเขา ครับ วันนี้ลอง
เขา หาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ5115 ก็มีได้ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย
ที่ ครับที่เขียนให้ผมไปนี่เข้า
ครับ ครับเนี่ยแต่ผมไปลอกเอา51นะ
อ๋อครับ
ผมดึงออกไปหมดมัน
ครับ
24ตัวนะผมดึงออก มันหลายสูตรที่ยังมาดึงออกนะ
ครับ
มารวมกันแล้วก็มาดึงออก
สูตร24ตัวเนี่ยดึงออกมาถูกเนี่ยถือว่าเก่งนี่เนาะ
ครับ
ครับ
มันมีสูตรคำนวณไงพ่อ
มีแล้วครับ
ฮะ
มีคำนวณ
ทำไมต้อง ดึงออกมาถูก
ครับ
อย่างว่า
คำนวณเลขมันหลายสูตรมันมีสองสามสูตรเองมาคำนวณออกเองมาดึงออกก่อนนะมันเรียกมันหลายสูตร
ครับ
เลขมันชนกันนี่นะครับก็เลยดึงอ๋อ
ครับ นั่นเหรอแต่ผมดึงออกมาให้
อย่างงวด79นึงอ่ะ
ครับ
พ่อก็ดึงออกมาตรงๆ
ดึงออกมา
79กับ23
มัน79มันมี97ครับผมเนี่ยอย่าง 1551มันก็มีครับผม
อ่า ครับ
ครับในสูตรมัน
แต่การดึงนี่บ่แม่นว่า
ครับ
ใน24ตัวนี่บ่แม่นว่า
แต่เดา
มักตัวไหนจะดึงออกมาเลยบ่แม่นเนี่ย
ครับเนี่ยเดี๋ยวก็มีสูตรใหม่
มีวิธี มีวิธีคัดออกมาอีก
มีสูตรคัดออกมาอีกนะสูตรให้มันเหลือสองตัวนะครับได้
ครับมีวิธีคัดออกมาอีก ครับ
แล้วเราเขียน
ปกติของพ่อนี่จะเข้านี่บ่ต้องกลับเลยเด้
ตัวนั้นผมให้เลยครับตัวนั้นที่ผม ที่ดึงที่มันเข้าสูตรนะที่มันเข้าสูตรครับดึงให้เลยมันเข้า
ครับ
มันสามสูตรมันเข้าสามสูตรตัวที่ผมวงไว้น่ะ
นั่นแหละคือวิธีคัด
ครับ
ครับ
แล้วผมดึงออกมาให้นะ
เอาหลายๆสูตรมาเทียบใส่กันตัวใดมันตรงกันหลายที่สุดใน24ตัวนี่พ่อก็สิคัดออกมาแม่นบ่ครับ
ครับ นั่นแหละ ครับผมคัดให้หมดเลย
อ๋อครับผม
อันนี้24เต็ม
ครับ 24ตัวเต็มคนนึงก็โทรมา24ตัวแหละ
อันนี้ ชุด24ตัวเต็มแล้วนี่
ครับ
หลายๆคนก็อยากได้24ตัวนี่แหละเพราะว่า
เพราะมันออกตรงลงทุน24
ค่ะ
บาทมันก็ได้กำไรนะครับตัวละบาท
ครับ
มันเข้าทุกงวด
ครับมันเข้าตรงนั้น
ถ้าเต็ม
กี่งวดติดแล้วพ่อ
เพอๆเขาบน นะ
กี่งวดติดแล้วคะ
ครับบางทีก็เขาบนเขาล่าง
สี่ สี่หางวดแล้ว
ครับเขามาตลอด
เข้าตลอดละถ้า 24ตัวเนาะ
ถ้ายามพิษก็พิษเบิดทุกตัวคือกัน
อืม
ครับ
<laughs> ถ้าเวลาหลุดกับผิดเบิดครับ
ไม่เขาจักตัว ครับตัวเองดึงพิษมามันก็เขาหมดไม่เข้าเลยนะดึงเขาในนี่นะเลขมัน4-5สูตรเนาะ
แต่ส่วนมากมันจะเข้า
ครับมักจะเข้า
ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับบางทีเขาทั้งบนทั้งล่างงวด2-3ครับอะไร 79ออกทั้งบนทั้งล่างหมดเลยตรง
ค่ะ ค่ะ
ครับเสียงรถอาจสิหลายนะเด้อเพราะว่าอยู่ใกล้ถนนเนาะ
เลย ครับ ครับ
เดี๋ยวจะให้ FC เบิ่ง24ตัวก่อนนะครับผู้ที่อยากไปคัดเอาเองเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่แม่นคัดไปทั่วเด้ของพ่อสนองนี่จะคัดให้ตาม
บอแล้ว บอคัดตาม
เราจะมีสูตรคัดอีกเท่านึง
สูตรนั่นแหละตามสูตรแหละครับ
ครับ
ไปคัดมั่วแล้วก็ไม่จะไปเอาตัวไหนมาเข้าเนาะ
ครับ
พ่อเก่งจังเลยเนาะแบบว่าพ่อรู้ว่าเวลาคัดเนี่ยเออตัวไหนมันจะเข้าเนาะ
มันไม่มีสูตร ครับเพราะว่าผมมี
ครับ
ถือว่าเป็นพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่ง
มันมีสูตร
กับมีสูต
ได้เนี่ย
4-5สูตรนะที่เองทำไปปุ๊บ
รวิธีคำนวณอีกเท่านึง
มันจะตุกตัวไหนตัวไหนก็ดึงมาเข้ากับมูนี่
ถ้ามันตก
แสดง
นั่น
นะครับ
ว่าทำสองครั้งสองล็
ครับลอง
แมน
อตเนาะ
ครับ
สำหรับผู้ที่อยากได้ไปคัดเองเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน24 ตัวนี่ไปซูมเบิ่งเอาเด้อหลายๆคนเพิ่นขอมาเนาะ
ครับ
นี่ซูมเบิ่งเอาเพราะว่าไทย ได้ซ้ำนี่เพราะว่ากระดาษมันยาวเนาะ
ครับ
มีแค่นี้เนาะ
ปกติต้องเขียนตัวใหญ่
24ตัว ส่วนมากมันจะมาบนหรือมาล่างพอ
ส่วนมากเขาล่างเพื่อเขาบนพร้อมครับส่วนมากมันที่ออกล่างแล้วเมื่อกี้ก็ออกล่าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่เอา นี่24ตัวแคปไปดูไปคัดเอาเองส่วนพ่อสนองจะคัดให้รอสักครู่นะครับลงพิมพ์เขากำลังพิมพ์อยู่
เลขที่ออกก็คืออยู่ในนี้ใช่ไหม
ครับ
แมนครับ
ไปดูเอามันนี่ไปดูก็รู้ดอก
<laughs>
ถ้าแบบนี้เพิ่นสิว่าหลายตัวพ่อก็
ค่ะ
ครับนี่ว่าหลายตัวผมเลยดึงออกให้เห็นนะนี่เลข3-4สูตรเนี่ยมารวมกันอยู่นี่24 ตัวนี่แล้ว
เลยเฮ็ด ครับ อืม
สี่สูตร
ผมก็มาดึงออกอีกนะ
อ๋อครับ
ที่แน่ๆคือ
นั่นนี่ผมดึงออกให้นะมูนะ
พ่อชุดนี้จะมีอยู่สี่สูตรใช่ไหมคะ
ครับครับ
ไหนครับ
สี่สูตรใช่ไหม
4 สูตรครับ 3-4สูตรแล้วรวมกันแล้วก็มาดึงออกเอาครับ
ครับ
ถ้าสูตรเดียวส่วนมากที่ไม่ค่อยถูก
อืม
เราต้องหาตัวเด็ดตัวที่มันไอ้นี่มาจับใส่กัน
ครับ พอผมที่คัดลงไปให้มันเหลือ เลข คัดยาวแล้วกันมันลงไปให้มันเหลือตัวเดียวนะครับ
ตอนนี้พ่อคัดให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูนะครับ
ครับอันนี้คัดให้เดียว คอยดูงวดดีวันที่
ให้ทีมงานเขากำลังเขียนไม่อยู่เขียนตัวใหญ่ๆ
ครับ
เดี๋ยวให้ FC ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม
ส่วนนั้นผมเน้นมักครับผมวงไงเลยที่มันเขาชนกันนะที่วงไงเลย
ครับ ครับ
ใครที่เข้ามาแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูทีละกล้องนะคะ
ครับ
อ่ะตอนนี้
สำหรับแนวทางบนคุณพ่อให้แค่ชุดเดียว
ทีมงาน
ครับเนี่ยตัวเดียวนี่แหละครับ
เขียนมาแล้วนะครับ
งวดก่อนผมให้อะไร279เนี่ย ตัวเดียวแล้วก็79แค่นั้นแหละ
ครับ
งวดใหญ่
พ่อนี่เก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้เลยค่ะ
050 ไปเลยครับ
จริงๆเลขของคุณพ่อนี่เน้นๆคือล่างนั่นหรอครับ
ครับนี่ชุดนี้ล่างเลย
ครับ
ครับ แต่ก็บนแน่บางทีก็ออกบนพร้อมล่างพร้อม
ครับ
ครับออกทั้งบน
แสดงมาให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ นั่นแหละ
อ๋อ
ส่วนแต่ส่วนมากที่ก็ล่างหลาย
ครับ
ครับบน ก็นานๆออกทีนึงบางทีน่ะ
ครับ บางงวดนี่ก็ทั้งล่างทั้งบน
บางงวด79ออกทั้งล่างทั้งบนครับเลขในภายในตัวนี้ได้ใน24เที่ยผมขัดมัน
ครับ เราส่วนมากที่พ่อคัดออกมานี่จะบ่ได้กลับเนาะ
ครับส่วนมากที่ไม่ค่อยได้ครับดอก
ส่วน มากบ่ต้องกลับ
23ก็ตรง79ตรงหมด
ครับ
ครับ
มีงวดเมื่อกี้ผมดึงออกไปดึง15กับ 51ไม่ดึงออก
ไปดึง 15 มันก็เลยเป็นออกไปตัวกลับเนาะแต่ว่าในสูตรแท้ๆนี่มีอยู่หาหนึ่งครับ
ครับ มันเขา ครับ มีครับ
อ่ะตอนนี้พร้อม โชว์
เดี๋ยวให้คุณพ่อนะครับคุณพ่อ
ไอ้พ่อเราถือไว้
ตรวจสอบเข้ามานะครับถ้าถูกต้อง
ถือบ่ครับถือตามที่พ่อเขียนมาบ่
เพราะว่าคัดลอกมาจาก
ครับ
อันนี้ครับเป็นต้นฉบับของคุณพ่อนะครับ
75436359 ครับ9291แม่น
ถูกแล้วนะครับเนาะ
ครับครับ
โชว์เลยครับ
เนี่ยบนในล่างทุกแล้วแหละ
อ่ะ เอาถูกแล้ว
ครับ
ตั้งเลยครับพ่อ
เอาพ่อโชว์ไว้
อันนี้แนวทางวัน
โอเค
ประมาณ
งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์
นั่นแหละครับ
พ.ศ.
ครับ
2568 นะคะ เป็นตัวเลขของคุณพ่อสนองนะคะท่านผู้ชม
นี่นะครับ เที่ยวนี้พ่อคัดให้หกหางเนาะ
ครับ ครับ
สามตัวหางเดียวคือเขา
ครับสามตัวหางเดียวอย่าง
นี่ครับแคปพี่น้อง บนสามตัว050พ่อเน้นล่างเนาะ
ครับ
ล่าง วิ่ง5สองตัวก็มี75 43 63 59 92 91ตัวพิเศษก็คือวงกลมเนาะ
ครับแล้ววงกลมใหม่มันเลขมันชนกัน
59 ครับ
ครับ
งวดวันที่16กุมภาพันธ์2568เด้อพี่น้อง
แนวทางบนนี่ตัดสองตัวอยู่บ่พ่อ
เอ้า
หรือเอาสามตัวเต็มๆครับ
ครับก็ต้องไปตัดเอาเลยครับคนซื้อครับ
อ๋อ
ครับไปบอกตะเพียนไม่ออกมันออกสองตัวว่าทำไมล่ะ
<laughs>
050ตัดมากับบ่ได้หลายตัวได้ล่ะ
ครับบ่หลาย
ครับ
ก็ได้
ตัว ครับ
05แล้วก็00
แน่น
0550กับ00นะครับ
พวกเข้าไปเขาก็ไปตัดเอาเขื่อน
ครับ
ครับที่ก็ถูกกันนะ
ถ้าผู้ใดสิเอา 02ก็บ่ว่า
ครับ
งวด
มันออกได้00เนาะ
เอ้าก็บ่
เออ
ครับ
แน่เด้เนาะ
งวดที่แล้วเห็นว่าถือหลายดิพ่อ
ครับเขาถือหลายครับผมก็ถูกเขาก็ถูกผมเล่นทีละร้อยงวดละร้อยงวดอะไรไปครับ
ค่ะ
พ่อถือเท่าไหร่
เมื่อกี้ได้100
อ๋อ
งวดก่อนก็ได้100
ครับ
ครับ ในงวดละร้อยผมไม่เล่นหลาย
ได้งวดละร้อยเด่นบ่หลาย
ครับ
เอาพี่น้อง
จักงวดติดอะครับพ่อ
เพราะไม่มันสามงวด
สามงวดติดนะ
สี่งวดละเดียว
สามสี่งวด
ตอนไม่มาครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งมานี่มาสองงวดเนาะครับ
แต่ ตอนมาตามนี่เขาติดกันสองงวด
เขางวด
ก่อนนั้นก็เขามาเรื่อยเขาบ่ได้มาตาม
ที่บ่าวแก่นมาตามแสดงว่ามาตามสองครั้ง
ครับ
ถูกสองครั้ง
สองครั้งงวดก่อนไปเนี่ยพวกเขาโทรมาก็ถูก
อืม
ครับ
แต่คุณพ่อให้แนวทางมาโดนเดี๋ยวแม่นบอกครับนี่
ครับผมให้มาโอ้เป็นแม่นเป็น10กว่าปีนี่ครับ
10กว่าปีแล้ว
ลง
ครับครับ
ครับ
ตั้งแต่มาตั้งประเทศนอกผมเนี่ย
อ่า
อืม
ปีแล้วเป็น10
ค่ะ
สูตร import จาก
20ปีแล้วอะครับ
อืม
สิงคโปร์
ครับ
ไต้หวัน
ไต้หวัน
ไต้หวันครับ
เขาอยู่เมืองนอกปัตตะกอน
เรา
ครับ
ทำงานอยู่เมืองนอกสูตรนี่เราได้มาจากไต้หวันพุ่นละ
ป๊าดสูตรเมืองนอกคุณตีพี่น้อง
import จากไต้หวันนี่เนี่ยสูตร
ค่ะ
ธรรมดาจะได้ไหน
ครับลองดูลองไปนั่นดูแป๊บเดียว
แสดงว่าสูตรนี้นี่ขึ้นเครื่องนะคะบินมา
ครับ
โอ้
จากไต้หวันเลยเนาะ
ครับ
เพื่อได้โชคติดเนาะครับเนาะ
ในงวดที่ผ่านๆมาบ่ได้ลง24ตัวให้ FC เบิ่งเนาะผู้ใดอยากได้ก็โทรหาพ่อสนองเอา
ไม่ ไม่ต้องโทรมาก็ได้ครับ
ครับ
24ตัวไม่ต้องโทรมาก็ได้
เอาเขียนเบอร์โทรให้เราจักหน่อยแหน่
เอาเบอร์โทรบ่ครับเพื่อ FC มันโชคดีนั่นนะครับ
แม่นครับ
เบอร์โทรอยู่ไหนเนาะบัดนี้
ถ้าเพิ่นอยาก
จำได้บ่พ่อ
ซอย
จำได้บ่คุณพ่อ
เมียน
ค่าปากกงปากกา
เบอร์โทร
นู่นเบอร์
เนาะ
เบอร์ไหน
โทรอยู่นู่น
แม่
เบอร์โทร
ค่าสูตร
สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะสอบถามตัวเลขแนวทาง
อยู่ล่างนู่น
093เอาเขียนเลย
โทรเอาไปปุ๊บโทรมาบ่อยโพดนะวันหนึ่งเป็นหนึ่ง
093
รับบ่ไหวอีกแล้ว
เป็นไม่ได้ทำงานครับ
ครับนั่นแหละ
ไม่ฮอดไม่ได้มาเขาก็ส่งมาให้ค่ากาแฟเรื่องอะไรเรื่องนี้กันครับ
อืม
ก็
และครับ
ดี
ก็ดีครับก็
ครับ
ถ้าช่วงไหนว่างก็ค่อยรับพ่อ
FC เพิ่นบ่แรงน้ำใจหรอกครับ
ครับเพราะผมตอนนี้ผมรับงานน้ำก็ต้องไปอยู่หน้างานโทรมาหาแม่บ้าน
เนาะ
อืม
รับก็พี่ตะฝากไว้เฉย ครับ
อ๋อ
อ่ะ
บอกก็ตอนค่ำเหรอโทรมา
ครับ
ผู้ใดอยากเบิ่ง24ตัวชัดๆก็โทรหาพ่อสนองเอา
บอก FC ว่าให้โทรมาตอนไหนก็ได้นี่
ครับไปโทรมาตอนค่ำเลยครับผมไม่อยู่ช่วงนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านผม
ค่ะ ก็
อืม
ต้องออกไปทำงานครับ
คือ ช่วง6 โมง
ครับเลิกงานแล้ว5
ถึง
โมง6 โมงถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มโทรมาได้ครับ
อ๋อตามนั้นเนาะ
เพราะว่าแต่โทรมากลางวันผมไม่ค่อยอยู่เนี่ยผมก็ไปเงี้ยต้องวิ่งไปตามเอา
อืม อันนี้ก็ไปตามพ่อมาดินี่
ครับเพราะผมทำงาน
<laughs> เราไปเฮ็ดงานอยู่
พอแล้วบ่ค่อยว่างเนาะ
เดี๋ยวผมรับเหมานำเนาะ
เรารับเหมา
เราเป็นผู้
ครับรับเหมานำ
เรารับเหมาเฮ็ดไอ้
อ๋อค่ะ
ครับเดี๋ยวถ้าว่างก็อยู่ก็อยู่ทำมันนี่
ครับ
ครับ
โอเคโทรเลย
ทำโต๊ะทำเตียงไม่ได้หยุดครับ
อ่ะพ่อเพื่อ
อ่ะ
ครับเอาครับ
FC เพิ่นโชคดีนั่นนะครับเพื่อ
ครับ
อ่ะโชว์อีกเทื่อนึง
เพิ่นจะ
รับเหมา
ครับใครอยากได้เบอร์โทร
โชว์ตัวเลข
ครับเอา
พ่อสนองเนาะ
นี่เบอร์โทรพ่อสนอง
ย้ำตัวเลขนะคะแล้วก็เบอร์
ครับ
เบอร์โทร
โทรของพ่ออีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
พ่อสนองจดเลยสักคน เผื่อจะได้ชุด24ตัวเต็ม
ครับ
ก็โทรติดต่อสอบถามเอาเนาะ
ครับ
แต่ตัวเลขที่พ่อคัดออกมานี่ก็อยู่ใน
นะครับ
ครับ
24ตัวแหละ
ใน24ตัวเนี่ยแหละครับ
ครับ เน้นล่างเอาไปบนน้ำได้เด้อที่พ่อคัดออกมาให้นี่บ่แม่นว่าเอาแต่ล่างเด้เที่ยวลางเที่ยมันไปบนเนาะ
ครับ ทิ้งออกทั้งบนทั้งล่างล่ะ
ครับ
อ่ะคุณพ่อมันก็ไม่หลายจุดนะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
โอ
ครับ
พ่อเดี๋ยวเอ็น
เคครับ
ครับอ่ะ
มาทางนี้นิดนึงพ่อ
ขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอบคุณคุณพ่อสนอง
ท่านผู้ชมนะคะใครเข้ามาก็แคปหน้าจอไว้นะ
พ่อขอขอบคุณ
อ่ะครับสุดท้ายก็
500
ครับ
ต้องขอบคุณพ่อสนองนะครับที่ให้ตัวเลขแนวทาง
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ